และตื่นสวย กินข้าวแล้วค่ะ เป็นสาวแล้วทานนมกล่องได้แล้วค่ะ ก็สลับกันอยู่ค่ะตอนนี้ ไอ้ที่ที่เห็นนี่ก็คือให้กินตอนแบบเนี้ยค่ะ เขาวางไว้เขาก็เห็นเขาก็ยิบเอาธรรมดา เขาก็สิเลนแน่กินแน่ล่ะ
เมียง่ายป่ะเนี่ย
บัว
ว่าแล้วหมดมือ อีเมียก่อนมูเด้อบัดนี้
กูมีเวียกแม่จ้า
เมียซะ
เออ
เดี๋ยวอันสิโอน
เออเออ โอนมาก็ที่ไปซื้อผ้ากับให้น้องแย้มห้าร้อย
เออ
แต่ก่อนก็เมื่อวานนี้ได้ไปซื้อเชียงไม้บ้านโน่นนั่น
ใส่เยี่ยม
ราชภัฏชัยภูมิปีสามแล้ว
เตี๋ย โอ้
เป็นสาวแล
อ้ยู่น้ำผู้ใดน้ำเกียงตึก
ว หนูเป็นสาวแล้วค่ะ
เจ้าของนี่แหละ
พลอยทำอะไรอะลูก
สอบได้มั้ย
ทำความสะอาดเหรอคะ เมื่อทำความสะอาด โอ้เก่งมากพลอยทำความสะอาดจ้า
มาเรียนที่ไสบัดนี้
ยาย
ว่า
อะไรนะ
ทุนทุนสาม
เออยุงอยู่ตรงนี้แหละตบเลยตบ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 ยุงอึ๊บเฮ
มีไหมยา ถ้าลูกกูมีกู้ไม่ได้เรียนกู
ย โอ้ย
ไม่กูรู้กูไปพอกู
ยุงยุงยุงตบยุงเลยลูกตบยุงเลย
เรียนเสร็จแล้วมันก็เกิด
โอ้
สามสี่
ยเก่งมากเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย
นี่จะกินเรียนกับมีเพีย
ตบยุง จุตึง
สองอัน
เอ้ย
อันเลือกทางมัน
เอ้ย โอ้ย
ลงน้ำซะ
บุญบุญบังไฟ
เอาเป่าแคนให้ยายดูหน่อยสิ
ไป
แต่แหละแต่แต่แหละแต่แหละแต่แหละแต่งแต่งแรงแต่ง
เต้นเต้นหมอลำอุ้ย บัดนี้
เอาใหม่ดิแต่งแรงแต่งอ่ะแต่งแรงแต่งอ่ะพี่พลอยตรงเรื่องติงแล้วติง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 แล้วเอา
ย่าง เลยว่า ย่าลาสิ อัน สิได้อันเปิดเสื้อใหม่
เฮ้ยติงติงเจอติงติงเจอติงติงเอาเป่าแคนให้ยายดูหน่อยสิ
กินขนมเส้น อัน
ไหน
มา
เป่าแคนดูหน่อย
อาบัด
ปะปึ้งปะปึ้งปึ้งปะ
ไปเย็บผลว่า
แอแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่
ไอ้ แจ้งว่าตายที่มันเนี้ยกูพะนะ เวฟ
อะไรอยู่
เอาแจ้งว่าตาย
เหนื่อยโอ้ยเหนื่อยมากไปพักผ่อนเลยโอ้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 พักผ่อนเลยพักผ่อนเลยเหนื่อยมาก
เอาพอรู้ว่ามันมาแจ้งว่าตาย บ่ได้เรียนหรอกพะนะโมจังสี่บัด
โอ้ยเขา
อืม
บัดมาเฮ็ดได้ไหมยะ
เออ
สอบได้ไหม บัดพวกเขาอยากอัน
มันมันมันได้มาขอใจยัง
เขาเสียหนาเรื่องเสียหาย
เออ เออ
พูดเลย
คือว่าดันซะสูกูเสียดายอนาคตข้างหน้าไหม
ปีที่แล้วอ่ะพี่ตู่ ตั้งมาปวด
สอบได้บ่ได้ติ
สอบได้แต่ว่า
สอบได้
สอบได้ใส่
มีเงินไปเรียนว่าแม่ระดับ
ปอน
มันเป็นทั้งสี่ล่ะนะ
อืมมันไปตกอยู่ที่จังสั้น
เออเห็นบ่เห็นไอ้ไอ้
กูแล้วตนร้านว่ากูให้มัน
ลูกเมียหวังบ่อ่อนกระท่อน
เออ
จ้าจ้า
ว่ากูแล้วตนร้านว่ากูให้มันกัน
จ้าพอทำอะไรลูกทำเลย
โอ้แต่เป็นป่ามีเงินป่าสิซอย
พ่อพ่อเรียนเก่งแบบบ่มีเงินเรียนจังสินะ
อีอีของกูก็บอกอยากสอบมันมัน
มันเป็นจังซั่นล่ะ
บ่ได้ไปซ่อมไปยังเลย
นั่น เออคือโยนเลยกูว่ามีหยังดอก
สอบแล้วผลออกมา
สวัสดีค่ะกินข้าวแล้วค่ะ
กูอยู่แต่ตีนกับมือกูก็เหลือแต่ไปหาหมอ ค่าเทอมมีทินค่าห้อง
ว่า แม่ง
ผู้แม่นี่
ให้ใน จบ เนาะอ๋อเนาะ
ก็เสียดายนี่ละออกจากเฮียนคือเก่า
วันนี้ แต่ว่ามันจะไปแบบไหนลูกกูท่านถามอยู่
เอามาเอามาแย่งมาเนี่ย
ไม่แรงไม่เย็น
เลยว่าท่านได้ถามอยู่ว่า
ไม่แย่ง
มันเป็นพอมันเสียอีกไว้